แล้วเราก็ใช้มีดนะคะ ฝาน ใส่บาตรเนาะ ค่ะ อยาก ใส่บาตรอาหารที่ทำเองค่ะเพื่อนๆค่ะ บวบค่ะบวบค่ะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ค่ะจะผัดบวบ ใส่บาตรนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ บวบค่ะบวบค่ะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ค่ะจะผัดบวบ ใส่บาตรนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ ค่ะ ทำงานส่งค่ะทำงานส่ง นี่ค่ะเราก็ต้องเอาส่วนที่เป็นเปลือก นี่ค่ะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม สวัสดีค่ะสวัสดี AI สวัสดี Facebook นะคะ วันนี้ก็ขอหน้าสดๆนะคะ ทำบวบค่ะบวบค่ะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ค่ะจะผัดบวบ ใส่บาตรนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ เพราะว่าส่วนที่เป็นเปลือกมันก็แข็งเนาะ แข็งนะคะเนี่ย ค่ะ ทำอาหารใส่บาตรค่ะนี่ค่ะแข็งๆออกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ค่ะ จะผัดนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บวบใหญ่มากสวยค่ะสวยค่ะ อยากทำแบบสดๆนะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม สวัสดีค่ะสวัสดี AI สวัสดี Facebook นะคะ วันนี้ก็ขอหน้าสดๆนะคะ ทำ แล้วเราก็ใช้มีดนะคะ ฝาน ใส่บาตรเนาะ ค่ะ อยาก ใส่บาตรอาหารที่ทำเองค่ะเพื่อนๆค่ะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม เลย นี่ สวัสดีค่ะสวัสดี AI สวัสดี Facebook นะคะ วันนี้ก็ขอหน้าสดๆนะคะ ทำก็ขอบคุณผู้ สนับสนุนด้วยนะคะ เลย นี่ อยากทำแบบสดๆนะขอบคุณมากเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เป็นบวบเหลี่ยมนะคะซื้อมาจากตลาดค่ะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม อยากทำแบบสดๆนะ ค่ะ ก็ลุกขึ้นมาทำค่ะลุกขึ้นมาทำเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ ชมนะคะแล้วก็ต้องเอาเนี่ยค่ะ เปลือกออกนะคะจะผัดนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บวบใหญ่มากสวยค่ะสวยค่ะ ก็ลุกขึ้นมาทำค่ะลุกขึ้นมาทำเนาะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่ ชมนะคะแล้วนี่ค่ะแข็งๆออกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะแข็งๆออกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ บวบค่ะบวบค่ะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ค่ะจะผัดบวบ ใส่บาตรนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม เลย นี่ ก็ขอบคุณผู้ สนับสนุนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณผู้ สนับสนุนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดี AI สวัสดี Facebook นะคะ วันนี้ก็ขอหน้าสดๆนะคะ ทำก็ขอบคุณผู้ สนับสนุนด้วยนะคะ อยากทำแบบสดๆนี่ค่ะแข็งๆออกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี AI สวัสดี Facebook นะคะ วันนี้ก็ขอหน้าสดๆนะคะ ทำขอบคุณมากเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ จะผัดนี่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ บวบใหญ่มากสวยค่ะสวยค่ะ ก็ต้องเอาเนี่ยค่ะ เปลือกออกนะคะนี่ค่ะแข็งๆออกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ค่ะแข็งๆออกนะคะ เพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เลย นี่ ค่ะ ทำงานส่งค่ะทำงานส่ง นี่ค่ะเราก็ต้องเอาส่วนที่เป็นเปลือก ทำอาหารใส่บาตร ทำคลิปยาวค่ะคลิปยาวคลิป stream เนาะ เป็นบวบเหลี่ยมนะคะซื้อมาจากตลาดค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเราก็ใช้มีดนะคะ ฝาน ก็ขอบคุณผู้ สนับสนุนด้วยนะคะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม บวบค่ะบวบค่ะเป็นบวบเหลี่ยมนะคะ ค่ะจะผัดบวบ ใส่บาตรนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะเพื่อนๆค่ะ10 บาทก็ได้3หน่วยค่ะ10 บาทได้3หน่วยนะคะ ค่ะ ก็เตรียมค่ะเตรียม เลย นี่